โอเคครับ ผม ได้บานเกล็ดชิ้นนี้มาในราคา 1,700 นะครับ ต่อ 1 ชิ้น ถ้า 2 ชิ้น 3,000 บาทนะครับ เป็นงานดิบ มีน้องในกลุ่มเขาให้ผม มา ติดตั้งแล้วก็ ผมในโอกาสติดตั้งนี้ก็เลยติด ถ่ายคลิปให้ดูเลยครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการติดตั้งของผมนะครับว่า มันติดตั้งยังไงนะครับ ติดตั้งไม่ยากนะครับ แต่ว่าผมเอาไปทำสีก่อน ลองดูครับ รถดูโหดขึ้นมา แหมโคตรเท่ครับ บอกเลย <laughs> ไปดูตอนที่ผมได้มาครับ แล้วก็ว่าผมทำยังไงไปบ้างนะครับ รวมถึงการติดตั้งเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ช่องลมที่จะใส่รถตู้ผมแล้วนะครับ ด้านข้าง ข้างขวาข้างสน็อกเกิลของผมนะครับ คือผมได้มาจากน้องที่เขาทำนะครับ ใส่ L 300 แล้วก็ตอนนี้เขาก็ขึ้นของหัวจรวดด้วยนะครับ ชิ้นละ 1,700 บาทนะครับ เป็นงานดิบ แล้วเราก็มาเจียตัดแต่งหรือว่าให้เข้ารูป หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมว่าผมชอบนะครับ มันเป็นแบบ เวลาเราเปิดกระจกแล้วมีติดพัดลมข้างหลังนะเปิดกระจกแล้วเวลาฝนตกน้ำไหลลงมามันก็จะไม่เข้า เวลาเรานอนในรถนะครับ ติดด้านนอกนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปทำสีก่อนนะครับ ไปโป๊สีโป๊อะไร เขาขายชิ้นละ 1,700 2 ชิ้น 3,000 บาทนะครับ ขายไปหลายชิ้นแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งไปทำสีกันครับ ผมก็ทำสีเสร็จแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอากาวสองหน้านะครับปะตรงขอบ นี่ครับ แล้วเราก็จะวางตำแหน่งนี้ นี่ฮะ ข้างในเปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมติดกาวก่อน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ตอนนี้ผมก็ติดกาว 3M ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือติดให้ผิวตรงนี้มันเสมอกัน เสมอกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลอกพร้อมกัน แล้วก็เอาชิ้นนั้นมาปะ ทำความสะอาดชิ้นผิวงานให้เรียบดีก่อนนะครับ ลอกเสร็จแล้วเราก็ปะ ครับตอนนี้ผมก็ลอกกาวออกหมดแล้วนะครับ กำลังจะปะเข้าไปแล้วนะฮะ ครับตรงนี้ไม่ต้องติดกาวนะครับ ทำความสะอาดให้ดีแล้วก็ประกบเข้าไปเลยครับเดี๋ยวประกบเสร็จแล้วผมจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ พอดีไม่มีคนช่วยถ่าย ตอนนี้ผมก็ติดตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูครับโอ้โห โคตรเท่ครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะยิงซิลิโคนเพื่อความสวยงามแล้วก็ ช่วยกัน ลมกันอะไรด้วยนะครับ นี่เท่เลยอ่ะ โอ้ย ขั้นตอนสุดท้ายผมก็ปะกาวกระดาษกาวขอบนี่นะครับ เข้าโค้งไปจนถึงข้างล่างนี่นะ เพื่อจะยิงนี่ครับซิลิโคนนะ เพื่อความสวยงามแล้วก็เหนียวแน่นเพิ่มขึ้นนะครับเวลาโดนลมโดนอะไร ให้มัน slope ลมหน่อยนะครับ ดูครับผม ก็จะยาซิลิโคน สักหน่อย อันนี้ผมว่ายาซิลิโคนไปนะครับยาเสร็จปุ๊บก็ เอา กระดาษกาวออกเลยนะครับ แล้วเดี๋ยว เพราะว่าถ้ารอมันแห้งเดี๋ยวเราลอกออกมาจะเป็นเส้นๆออกมาแต่เดี๋ยวตรงเนี้ย ให้มันแห้งได้ครับพอแห้งได้แล้วเราก็ ดึงออกมาง่ายครับแต่เราไปเอาออกตอนเนี้ย ไปเอาออกตอนนี้มันก็จะแบบเลอะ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 ไปทั่วครับ ก็รอแห้งสักหน่อยเดี๋ยวจะดึงออกมาเป็นเส้นง่ายๆเลยครับ ใช้คัตเตอร์ ไล่ตรงขอบนี้มาครับ เพราะเดี๋ยวพอไล่ขอบมาจนสุดเสร็จปุ๊บเราก็ดึงออกมามันจะเป็นเส้นออกมาเลยครับ อาจจะแบบสวย ทำเองนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราตัดออกตรงเส้นๆนี้เราตัดออก เพราะรอมันแห้งหน่อยครับใช้กรีดคัตเตอร์กรีดออก มันก็จะออกมาเรียบร้อย กว่าเดิมหน่อยนึง ข้างในครับ มาดูข้างในครับว่าผมยังจะ เปิดได้อยู่ไหมนะครับ อันนี้มองเห็นหรือเปล่าครับ จะลายๆนะ ปิดประตูนี่ครับ นี่ฮะโอ้โห โอ้ยยังเปิดได้นะครับ ของผมมันฝืดนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้นี่นะ ฝืดเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เปิด ถ้าใครมีไอเดียที่เป็นแบบเพื่อนผมที่เพื่อนผมทำมันจะใส่อะคริลิกใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีพัดลมตัวดูด สักตัวสองตัว พอไม่ได้ใช้ก็ เอาออกครับ อย่างนี้ครับ ผมว่ามันแจ๋วเลยนะครับเนี่ย ก็ใครสนใจผมติดต่อเดี๋ยวผมให้หน้าเฟซกับเบอร์โทรไว้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ กับน้องคนนี้นะครับที่เขาขายอันละ 1,700 นะครับ2 อัน 3,000 ลองติดต่อน้องเขาดูครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปทำความหล่อลื่นตรงรางกระจกหน่อยครับเพราะว่ามันฝืดจัดเลยดูตอนปิดครับ นี่ปิดแต่ปกติฮะ ก็ที่ดูไปที่ผม ติดตั้งให้ดูก็สำหรับประโยชน์การใช้สอยของผมก็คือกันแดด แล้วก็ระบาย กันแดดกันฝนนะครับแล้วก็ระบายเวลาเราเปิดกระจกได้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อตาม เดี๋ยวผมแปะลิงก์แปะ ชื่อน้องในเฟซให้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ส่วนตัวผมชอบมากครับ